ได้เลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายณัฐสันติอุดมมงคล 6030199 เป็นนิสิตวิศวกรรม ภาคเครื่องกลปี 4 ครับ
สวัสดีครับ ผมณัชพลบุษยกนิษฐ์6030179321 ครับ ภาคเครื่องกลครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอ Smart Garden นะฮะ ก็คือ จุดประสงค์ตอนแรกเนี่ยก็คือเราอยากจะให้คนที่คิดว่าการปลูกพืชหรือว่าต้องดูแลต้นไม้เนี่ยเป็นปัญหาหรือว่ามันเสียเวลานะครับ เราอยากแก้ปัญหาจุดนี้ไปทำให้คนคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น แล้วก็ใครก็สามารถทำได้ครับ อย่างเช่นเราอยู่ที่บ้านเราก็สามารถปลูกพืชผักเพื่อเก็บผลออกมากินเองได้ ไม่ต้องไปดูแลมันมากครับ ก็คือเริ่มที่
จะ demo
แล้วก็อันนี้เป็น solution ที่เราคิดนะครับ ก็คือเราคิดว่ามันควรจะมีการรดน้ำอัตโนมัติ รวมถึงว่าทำให้พืชของเราเนี่ยอยู่ในสภาวะที่เหมาะสม รวมถึงมอนิเตอร์ค่าเหล่านั้นได้ด้วยครับ อันนี้เป็น block diagram คร่าวๆนะครับ แล้วก็ feature ก็คืออันนี้เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูใน live demo อีกครับ ก็คืออันนี้เป็นโค้ดนะฮะ แล้วก็จะเป็น demo แล้วครับ
เป็น live demo เลย
อันนี้นะครับ ก็คือเรามาเริ่มกันที่ ตัว humidity นะครับ อันนี้ขอทำเป็น prototype นะฮะ เพื่อแบบจะได้ไม่เลอะเทอะมาก ก็คือ เดี๋ยวจะให้เพื่อน
เมื่อน้ำ แบบ ไอสายนั่นอยู่ไหนแล้ว เมื่อตัวเซนเซอร์นะครับ เมื่อตัวเซนเซอร์วัดความชื้นนะครับ อันนี้คือมันวัดน้ำอยู่มันก็จะมีความชื้นมาก ถ้าแบบตัวความชื้นเนี่ยมีไม่พอ อย่างเช่นเราไปจุ่มที่ดินเนี่ย ตัวปั๊มมันก็จะปล่อยน้ำออกมาครับ จนกว่ามันจะมีความชื้นครับ ครับผม จนกว่ามันจะความชื้นเพียงพอ ก็จะเป็น ตัว prototype ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีตัวLDR ตัวเซนเซอร์วัดแสงครับ แบบว่าถ้ามันมืดก็คือ พืชต้องใช้แสงสว่างในการเติบโตครับ ก็จะเปิดไฟเพื่อให้ มันเหมาะกับการเติบโตครับ ก็จะมีตัว Ultrasonic Sensor ที่จะคอยวัดว่า น้ำเนี่ย ถ้ามันจะเหลือน้อยแล้วมันก็จะเตือนให้ please fill water ตรงที่หน้าแดชบอร์ดอะไรประมาณนี้ครับ ครับ
ก็ต่อไปเป็น เรื่องกล้องนะครับ ก็คือในการปลูกพืชบางทีเราก็จะมีการเก็บผลมันเพื่อมารับประทานใช่ไหมอันนี้เราจะสามารถตรวจได้ว่าเราควรจะเก็บเกี่ยวผลผลิตเมื่อไหร่ฮะ ก็คือใช้ Object Detection นะครับ
ถ้าพืชโตเพียงพอแล้วอย่างเช่นแอปเปิลเนี่ยมันเป็นผลแล้วก็ ให้มันเตือนขึ้นมาว่า ให้มันเตือนขึ้นมา ที่หน้า Raspberry แล้วก็ส่งถ่ายรูปมาที่ LINE ครับว่าตัวนี้เนี่ย แอปเปิลโตเพียงพอแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะเก็บเกี่ยว ประมาณนี้ครับ สถานะเซ็นเซอร์ต่างๆ ว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้เปิดอยู่ปิดอยู่ ควรจะเติมน้ำ ตัว อุณหภูมิในดินความชื้นในดินเป็นยังไงครับ
อย่างเช่นนะครับ ถ้าเกิดเราทำให้ไฟเปิดนะครับ ในหน้า NetPie ก็จะเปลี่ยนเป็นค่า on ครับ หรือว่าถ้าเราเติมน้ำเข้าไป จนถึงระดับที่ เหมาะสมฮะก็มันก็จะเปลี่ยนเป็น นี่ครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นค่า water is enough นะครับ แปลว่าน้ำในถังเราเพียงพอแล้วต่อการ ดูแลต้นไม้ของเราครับ ครับผมก็ประมาณนี้ครับ